เมืองพงสาลีเด้อพี่น้องเด้อโอ้กวางใหญ่แฮงอีหลีอันเท่าใด
สร้างก้อนสิบพัน
เอาซิมซิมซิม
โอ้ เขาแสงใจโอ้ดีมาก
เอ อ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาจะเอาใส่อัน
ว่าแนวนี่
ในหมักถั่วบ่
อืมเจถั่ว
เออ ในหมักถั่ว
เดี๋ยวแซ่บนะ
เนาะ
อร่อย
ถั่วหนึ่งอันนี้ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง
อืมอันนี้ถั่วเรื่องกันบ่
เขาจะกินแบบไรก็ได้บ่เป็นอีหยัง
โอ้กินน้ำน้ำจิ้มมันเนาะ
เออเขาจะเอออันนี้มันต่างน้ำจิ้มแต่ว่าผู้มักเผ็ดบ่มักเผ็ดแต่ว่าอันแต่
แซ่บ
ข้าวบ้านแตะ
แต่บ่ว่าทางเพิ่นเขาจะไหนเขา
อาหารพื้นเมืองเขาเลยพี่น้องเพราะว่าทั้งอื่นก็บ่ค่อยเห็นนั่นนะ
เนาะ
ตอนนี้ก็พากันมาเช่าห้อง เช่าโรงแรมเนาะ เช่า
อะไรแม่เลยเสือกันอย่างหน้าแม่เลยนี่
เช่าที่พัก
เออ บ่หนาวบ่
ฮะ
อ้าวเสือ
เย็นเป็นเย็น
หนาวได้ เอออย่าแย่งข่อยได้เด้อ
เอาน้ำเจ้า
เออ
ก็คือพี่น้องมาพบพ้อกันอยู่ที่
ไป
อ่าพงพงสาลีเนาะตอนนี้อยู่แขวงพงสาลีเด้อพี่น้อง
อ้าว
ว้า
ใช่ไหม
เด้อ
ยังบ่ ไป
เออกินเลยไหม
สบายดีทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราสามคนคือเก่าทุกคนสายบูสายดุยสายบู
ส้มเซ่ส้มเซ่
คลิปถ่ายมาก่อนก็ถือโลก
คลิป
คีบยัง
คลิปลบ
คลิปถ่ายคลิปเก่าเนี่ย
เอา
ลงของเขาเซยเลย
แล้วไปหลบเนี่ยอะไร
มันเต็ม
นี่ ไปจำลบคลิปเก่าไปเอาลบคลิปใหม่
บ่จักพวก
ลบหมดเลยกูก็บ่ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
สมเสยผงซาลี
สมเชยพงสาลีเป็นเมืองหยุด ยุติการถ่ายสะซ้ายโอ้เพิ่นบ่ให้ขี่สะซ้าย จะเพราะว่าเขาว่าแล้วเขาเราแน่ไปช่างหวังมาเบาซุกขี่จอดขี่อยู่ในข้างทาง เจ้าว่าเขาแน่เบาซุกดอกขี่สะ
เคย เห็นแต่เราแซงแต่ซาได้แบบ
ขี่ ขี่สะซ้ายเด้อเบาซุก
เหมือนมาเป็น นั่นนะฮะเพิ่นกับมาแต่ยอดอูเพิ่นกับแบะเป็นแม่นะฮะ
เหนียว เขาบ่ได้เขียนว่าเหนียวสะซ้ายบ่ได้
ไม่เสื้อไม่เสื้อ
เขาเขียนแค่ว่า ขี่สะซ้ายบ่ได้ ไปพี่น้องตอนนี้เรากำลังสิพากันออกไป เลาะย่างเลาะเมืองอันเขานี่แหละพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ
แซงข่อยกินข้าวแรง
ไป สิพาพี่น้อง
อ้าวเขาว่าย่างไปเฮ้ย
เลาะเมืองเขาเนาะ ย่างกันแล้วรถเจ้ารถบ่ได้มา
อ้าวบ่ได้ซื้อมาบ่ฮะ
บ่
สิไปย่างจักไร
เอาเลย
เมืองมันบักกว้างๆมา
กระเจ้าเองเป็นคนว่าว
ก็ซื้อมานำย่างแล้วก็ไปเลาะอีก
อ๋อ เจ้เองเป็นคนว่าวเนาะ
ไปซื้อน้ำซื้อหยังมากินได้ซะ ย่างจังซี่นะ
กวางบ่กวางบ่เห็นส่วนตลาดเขาซะ
เออ นี่นี่ไปเห็นแนวกินอยู่นี่นี่นี่ เว้นแนวกินนี่นี่ เมืองผ้งสาลีเด้อพี่น้องเด้อโอ้กวางใหญ่แห่งอีหลีเป็นเมืองที่ว่าอยู่
อันนั้นเป็น
อยู่ใน อยู่ในภูเขา
ภูฟ้าทุกคน
อันนั้นภูผา
เฮาขึ้นบ่ฮอดมีแต่ว่าสูงขึ้นฮอด
พี่ไปซื้อเลข
ขึ้นบ่ฮอดรถล่มก่อนพี่น้องเนาะ
ไปซื้อเลขอันนี้นี่สุก
นะ
โอ้ รถนี่เนาะ
ถามบ่
ไปเอารถแต่ก็แล้วเห็นบ่
ห่วงแน่นี่เฮ้ย
ลบแม่เลย
ก็คือพัทยากับภูเก็ตเด้อนี่เฮ้ย
ทางกวางเพิ่นสิข้ามยากกันเลยเฮ้ย แม่น รถล่มพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งอยู่ในคลิปคำแสงกะ เห็นสิเห็นเนาะรถคำแสงล่ม ถ้ากันรถล่มขี่รถขึ้นภู
บ่แม่นนะ
ขี่รถขึ้นภูเขาเนาะ
บ่ขนาดสิขายยามเช้าซื้อติ
ตลาดนะ
อันนี้เขามานั่งขายอันนี้ซื้อ
ตอนแดง
พากันขี่รถขึ้นภูแล้วก็รถล่มเนาะพี่น้องเนาะ สอดนั่นก็จะอยู่ในคลิปของคำแสงนะพี่น้องเบิ่งเด้อ ขายหยังเด้แม่ใหญ่ เก็บแล้วบ่
เป็น
กระแลม เออเราเราปิดเลย
ไปซื้อไปซื้อ
บ่ติดติเนาะ ผู้เด็กหน่อยอยู่นี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวกัน
เพลงอันนี้สิติดอีหยัง
บ่ติเป็นเพลง
เมืองนี้หนาวแห้งอีหลีพี่น้องคล้ายๆกับปากซองเลยเลย
อิหยังนี่ ข้าวต้มเหรอ ข้าวต้มอิหยัง
ข้าวต้ม
ขายจั่งใด
อันตราย
สร้างก้อนสิพัน
สามก้อนสิบ
สามก่อนสิบพัน
เอา เอาสามก่อน
อ้าวเอาคนละก่อนชิมเลย
โอ้คิดว่ามีแต่สองก่อนนะเสื่องไว้อยู่ไหนเลย
<laughs>
ในคลิปอะไรหันวะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ใช้แล้ว
เอาชิมชิมชิม
โอ้มาครับแสงใจโอ้ดีมาก
เอ อ
เยี่ยมเยี่ยม
อาจารย์เลี้ยงข้อเลี้ยงจะได้สุกเอ้ยจะ กระต้มห่อหนึ่งก็พอเลย
อืม แจงข้าวต้มห่อเดียว
<laughs>
แกเลยบ่
อ่ะแกเลย
เอาบางทีบางซองซองคนสิจ้ะ
เขาเจ้าเอาใบอิหยังห่อนี่
อันนี้ก็เป็นตลาดบ่แม่นตลาดนะ
เอาหอมใบตองนะ
แม่ถามในอันตลาดใหญ่เขาอยู่ไส
อยู่พูดเลยเนี่ยไปนี่ไหมไปเส้นทางนี้
ไกลไกลบ่
ไกลหน่อยนึง
ขี่รถ
ไกลบุกไกลไป
ย่างย่างย่างไปก็ได้บ่
ย่องไปย่องไปได้โอ้บุก
เออลงไปนี่นะ
ซื่อๆนี่แหละเอามาแต่
ไปขี่รถเลย
มาแต่จำปาสัก
อาโลโล
ปากเซ่
โอ้มาเตไกลแล้ว
<laughs> มาไกลมาไกล
ไกลแล้วเนาะ
เออนี่
เป็นอะไร
เขาใส่ง่าวะ
ข้าวต้มธรรมชาติ
อืม
ใช่ปะ
ข้าวต้มธรรมชาติแล้ววะ
แบบเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นอย่างนั้นอันนี้เขามีอันใส่ได้กินอันนั้นนี่อีแม่คนซื้อกิน
เออ
กินอันนี้เลย
อันนี้ใบอิหยังนี่แม่คือใหญ่แท้
ไปอยู่ผู้อยู่ป่าหั่นแหละ
ไม้ไผ่
ยังบ่ภาษาไปยอดเข็ม
อันนี้เขาใส่อัน ในหมักถั่วบ่
อืมใส่ถั่ว
เออ ในหมักถั่ว
เนื่องจากว่าในเวลานี้
เดี๋ยว แซ่บไหม
ฝนตก
อร่อย
เหตุการณ์ทำการผลิตของพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยกิน
อืม
ชาวนา
บ่เคยเห็น
ของพวกเราเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพยาธิก็จะมักเกิดขึ้นเป็นต้นในอาคารที่เฮ็ดบ่
บ่เคยกินบ่มี อืม
ช่วยกะทันหัน
แซ่บบ่แซ่บเนาะ
ข้าวรสเหนียวเลย
สิ่งที่สำคัญเนาะซึ่งผู้เฮาบ่ปรารถนาก็จะมักเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่อุบัติเหตุนี้ก็สามารถเกิดได้ขึ้นทุกที่ทุกเวลา
อืมแซ่บไปอีกแบบ หมดเลย หมดเลย
เจ้าหิวข้าวบ่สุก
ใช้ชีวิตโดย
คือ
อ่ามันแซ่บเนาะ
ความมีสติ
เจ้าหิวข้าวบ่
แต่ทั้งฟังที่เพลง
มันแซ่บ
ไปอัน
ผู้ดำเนินรายการก็จะมา
ไปยังอีกมีหยังแหน่
มาเล่า
มีหยังแหน่ให้เบิ่งให้ชม
ได้
ไปยัง
เดี๋ยวสิให้กินกินบ่นี่
กฎหมายว่าด้วย
สิให้กินกินบ่นี่บ่สิไข่นี่
ก็จะมักอยู่ใน
รถล่มพี่น้องเอ้ย
แนวใดเกี่ยวกับ สมาชิก
เดี๋ยวจะถือยังเนี่ย
ของเกี่ยวกับ
โอ้ นิสัยบ่ดีเด้อว่าสุกเด้อ
ไอ้แซงซื้อกินเลยดิ
คือกันนั่นแหละข้าวต้ม
บ่คือ
คือกัน
คือกันทำคือกันบอกกับอันนี้ บ่คือบ่คือ
เออบ่คือบ่คือซื้อ
อันนี้อันอันเท่าไหร่
อันหนึ่งห้าพัน
ห่อหนึ่งห้าพัน
เอาสองอันเลยเป็นยังไง
เออ
เอาสุกเอาขัดจะอยากเอา จะไหนเอ่ยแล้วจะว่าพวกไหนพิดกันบ่วะ คนไทยใต้เว่าเสียงดังนะ
เอาจัก
เอาสอง
เอาสอง คนไทยใต้เว่าเสียงดังหน่อยจักหน่อยเด้อ อ่า
ไปเบิ่งอันหนึ่ง
ปิดกันดีๆนะไอ้แสง
ไปเฮลเลย
ต้องขอนเนาะ
ขายของจ๋ามากของหน่อยหนึ่ง เออ
กระตบ จักสิไปเลาะไสดีเนาะ
แล้วว่าตลาดหันยาไปทางนี้
เด้ตลาดยางไปทาง
เออนะฮะจังไปเลาะตลาดก็ได้
เด้ปีเห็นบ่กินบ่สุก
จับเกลือวะ
อันนั้นเฮายังบ่เฮาอันนั้นแนมแนมอันนั้นยังบ่
ฝนตก
ซื้อเขาได้จักสิบพันพอได้ไปฝาก
อันจำเขากินหั่นแหละ สองอัน
ซื้อเขา
ใช่ยัง
วางพานหน้าอยากเฮ็ดโน่นนะถอดจักถอดแม่ยังเหลืองๆ
จับกดมันนี่ได้ตกกระดัง
เบิดแล้ว
เกษียณ
โอ้
เข้าเป็นการศึกษาสังคมแล้ว
เออเออตัวนี้เป็นตาแสบ
โอ้ตัวนี้ใหญ่เฮ้ย
น้ำลายเธอ
ตัวนี้เป็นตาแสบ
น้ำแตกซัวๆเลย
อันนั้นถั่วดิน
โอ้อันนี้เขาจะใส่ถั่วดิน
โอ้ย
ถั่วหนึ่งอันนี้ถั่วเหลือง
มันสุดเรื่อง
อืม
อันนี้ถั่วเรื่องกันปะ เออถั่วเรื่องมันสิมันกว่ากัน
กินนั้นน่ะอิ่มเข้าเลย
กินได้อิ่มข้าวเลยเนาะ
หัวเข้าหัวใหญ่นี่เนาะ
เอามื้อแลงเราบ่ต้องกินข้าวเลยกินข้าวต้ม
<laughs>
อันหอนแซ่บๆไหม
แล้วจะได้บอลหรอ
เด้ผมไปซื้อซอยผู้สาวพุ่น
คือหน่อยว่า
ซื้อหน่อไม้เอาไปกินกัดกินตะแลงไป
กินสดๆเลย
นี่เด้นี่ตัวต้มแล้วนี่
หืม
น้ำใหม่ตัวต้มแล้ว
ไปกินกับน้ำ
กินกับป่นเฮ้ย นี่ดิ สบายดี
มาค่อนข้างสื่อซอยผู้สาว
โอ้อยาก กินแกงหน่อไม้เด้เส้นอะไรสิได้กินเด้
ไปแกล้งเพื่อนแล้วเด้
อยากไปเมาซอยแล้วเดี๋ยวไปแกงนี่เถอะเนาะ
คันเขาเมานี่สิแกงเขากินอยู่บ่ <laughs> เป็นตาแซ่บ หน่อไม้ใหญ่แฮง
กินกินสดก็ได้
แม่นบ่
อ๋อมันหวาน
เขาสิไปกินสดได้เนาะ
ดีจัง
บ่เขาก็บ่เฮ็ดต้มเฮ็ดแกงแล้วเนาะ เมืองเขาก็จะเป็นเมืองที่ว่าอยู่ในภูเขาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้อยู่ในหุบเขาเด้อ เป็นเมืองที่
อยู่เพิ่งสัน
คำแสงผ่านมานี่เห็นเมืองนี่เลยเป็นเมืองแรกที่ว่าอยู่ในสันภูอยู่ในภูเขา
สันผู คืออยู่ต่างประเทศนี่เนาะคือแบบเข้ามาเที่ยวเกาหลีกับใจ
ไป <laughs>
เอ้ยบ่แม่น
ไปได้หูปะ
ไม่ใช่
ไปคืออยู่ไปเที่ยวเกาหลี
เออ
อย่างน้ำมาไหลเด้อ
ไปรถผู้เดียวจ้ะ เออ
ขึ้นเทิงวะ
เอาสิ
เท่าเกาหลีไงไปรถเออเอาเบิ่งเอา
อ้าว เดี๋ยวว่าจะไปผู้เดียว
เกาหลีไง
ไอ้อยู่มาขนม
ฮะ
ไปกินกับแนมกับไดได้นี่
โอ้เขาซื้อเอาไปข้าวเหนียวก็ได้
ยิ้มเลย
หมูมาหมูมาบ่อิ่มไปใส่
แซ่บไปด้วย
ก่อนบักใหญ่เฮ็ดช่องค่ำเบิดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ ฝนตก
ฝนก็ตกเนาะอากาศก็เย็นฝนก็ตกอะ
น้องเกี่ยงหวานบ่เฮ้ย
หึ
คิดฮอดแม่ใหญ่คงเด้ เกี่ยงหวานหั่นเด้
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเลาะต่อเนาะว่าสิพากันไปไสไปอยู่บ่ตลาดสุก ฮะ นี่ดิเราขายน้ำหวานบ่
ขายอิหยังแม่น แล้วขายอิหยังปิดได้บ่ ขายอิหยังเด้ ปิดได้บ่
คือหยัง
เปียกใช่นี่เนาะ ขนมเปียก
<laughs> ขนมเปี๊ยะ
เปียก ขายแล้วบัดนี้
พันเท่าไหร่
อันเท่าไหร่นี่
สองห่อห้าพัน
สองห่อห้าพัน
กินจังได
นี่เขาเป็นเจียวในนี้แล้วก็แบบว่าเขาตักอันนี้ให้
ให้เอื้อยแล้วเฮ็ดให้เบิ่งก่อน คือเลย
แม่เวลา
โอ
เออเป็นแต่แสบ้เนาะ
ขนมเปี๊ยะ
แซ่บที่เขากินเขากินแล้วก็อิ่มเขาเลย
เออ
เขาจะกินแบบไรก็ได้บ่เป็นอีหยัง
โอ้แบบกินน้ำน้ำจิ้มมาเนาะ
เออเขาจะเอออันนี้มันต่างน้ำจิ้มแต่ว่า ผู้มักเผ็ดผู้มักเผ็ดแต่ว่าอันนี้จะเอาไปนี่ให้เด็กน้อยลงไปใส่เผ็ด
อืมมันมีเกี่ยวอีกเนาะขนม ขนมเปี๊ยะ
เปีย
ทางใต้เขาจะเอิ้นขนมเขนมเปียกแต่ว่าทางพี่นี่ ภาษาทางพี่นี่เขาเอิ้นมันแต่
มันแตะ
มันแต่
แตะ
เอิ้นต่างกันเนาะ
ดองเนาะ
ทางเฮาก็บ่เคยเห็นเลย ทางเฮาจักเอิ้นหยัง
คล้ายๆขนมเวียดแต่ว่ามันบ่มีดอกทางเฮาแบบนี้
บ่มีดอก
บ่บ่เห็นนะทางพี่
บ่บ่มี
มาได้ทางใด
มาแต่จำปาสัก
อ๋อ
มาแต่ทางใต้
มาแต่ใต้
ขนาดขนาดอยู่หลวงพระบางก็บ่เคยเห็นเลยนี่
ขนมเปี๊ยะ
บ่เคยเห็น
อืม ขนาดแถวภาคกลางก็ยังบ่เห็น ในใต้ยังคักเลย
อันนี้เอาข้าวเฮ็ดวะ
แม่น เอาเข้าแล้วก็เราจะเจ้าจะเจียวแบบอัน
สิซิมอยู่บ่สิเอาอยู่บ่
หอมมีหยังแล้วก็
ฮะ
สองอันนะ
เอาไหมเอาสองอัน
สองอันซื้อเครื่องกันวะ
ยังเจียวเพิ่มบ่
เออแม่อะไรเนี่ย
โดยให้เราอันปรุงเจียวให้เลย
อันเจียวนี่มักแบบใดเราก็ปรุงเองหั้นแม่น
ปรุงเองบ่
แม่นบ่ฮู้ว่าผู้ใดรสชาติต่างกันบ่กินอันนี้บ่
กินอยู่นี่เด้อ
อ๋อ
กินเลยเอาหรอก
แล้วปรุงแล้วเราเคยกินก็ได้
กินเลยซะ
อ่ะลอง
ให้
อย่าลองปรุงเอง
ให้ให้เอื้อยแล้ว
แม่ได้
ให้ให้เขา
ปรุงให้
การประกัน
กิน
ให้เอื้อยปรุงให้เฮาบ่จักเด้
สังคมมีระบบสมัครใจบัดตัวเฮ็ดเวียกอยู่หั่นคือสิฮู้ดี
อันนี้คือน้ำหยังอัน
แล้วระบบสมัครใจของประกัน
อันนี้คือจะ
น้ำมัน
สังคมมีสองแบบ
น้ำซีอิ๊ว
โอ
แบบที่ห้นึ่งแม่นการสืบต่อ
น้ำ
คล้ายๆแบบเขากินกับซูชิเนี่ย
สมัครใจย้อนออกเวียกตัวอย่างเฮาออกแต่บริษัทเก่าแล้วไปสร้างเศรษฐกิจครอบครัว
น้ำซีอิ๊วจีน แล้วบ่ฮู้ว่า
แล้วไปสืบต่อสมัครใจนำประกันสังคมได้เพิ่นก็
สิมักแบบใดผู้นี้ปรุง
เอาเอาแบบเพื่อน
รวมผู้ประกันตนให้ต่อเลยแล้วก็ได้รับสิทธิปกติแม่นบ่
สิได้ยินแต่เสียงอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้ยินแต่เสียงอันไม้
ตั้งแต่นั้นจอยหมู่เฮาเด้แต่กี้แล้วเฮ็
เสียงโทรโข่ง
ไม้ไม้โทรโข่ง
ดเวียกอยู่นำบริษัทเดี๋ยวนี้พัดย้ายไปอยู่นำรัฐเฮ็ดจังไดบัดนี้น่ะก็ต่อได้โลดแล้ว
ไลฟ์สดเนาะ เค็มคือเก่าบ่
เดี๋ยวนี้ประกันสังคมเป็นอันเดียวกันละเด้
<laughs>
มักเผ็ดอ่ะ
ทั้งรัฐทั้งสหกิจทั้ง
เอาสีเผ็ดๆจักหน่อย
สิเผ็ดๆอ่ะ
บุคคลทั่วไปก็ใช้กฎหมายประกันสังคมฉบับเดียวกัน
อ๋อ สั่งอะไรสิเผ็ดๆนะ
สรุปแล้วไผซิมเนี่ย
ไผที่ย้ายจากรัฐไปอยู่วิสาหกิจหรือที่ย้ายจาก
เออ
เออก็เฮารสชาติเฮาก็
วิสาหกิจไปอยู่รัฐประกันสังคม เพิ่นก็ต่อปีการประกันตนให้หมดบ่ได้เริ่ม
จัดๆจักหน่อย
อยู่นี่เอื้อยสิขายเบิดมื้อเลยวะ
ต้นใหม่ดอกและแบบที่สองเด้
อันแม่
หรือว่า
แบบที่สองก็
ป้าเลย
อ๋อ
แบบตนเด้
โอ้ของแม่แล้วบ่
เออ
บ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่ไสค้าขายหงายมืออาชีพอิสระ
แม่กาแม่ป้าแม่เฒ่า
หรือประชาชนทั่วไปก็ไปสมัครใจเข้าเป็น
เท่าใดก็ห่อห่อละห้าพันบ่
สอง
สมาชิก
สอง
ห่อห้าพัน
ประกันสังคม
ห่อ
สองห่อ
ได้ขอแต่อายุอยู่ระหว่าง
ห้าพัน
สองห่อห้าพัน
สิบแปดหาหกสิบ
เอา
เออ
ปีส่วนสิทธิผลประโยชน์ก็บ่ต่างหยังกันหลาย
ตัดสินนะ
ได้รับสิทธิ์ປິ່นปัวสุขภาพทางครอบครัวรับเงินป่วยการ เกิดลูกบำนาญเสียองค
โอ้ใส่มักนาวอีก
เพราะว่าได้ใส่น้ำตาลเลย
เสียชีวิตและเงินอุดหนุนสมาชิกครอบครัวก็ได้คือกันกับผู้ประกันตนทั่วไป
โอ๊ย
อยู่นี่นี่เป็น
นั่นแหละอย่าลืมเด้อเวลารับเงินอุดหนุนนำประกันสังคม
อาหาร อาหารอ่า
อาหาร
แม่นขึ้น
พื้น
พื้น
กับวงเงินประกันตนจ่ายหลายได้หลาย
เมืองเขาแท้ๆเป็นเป็นอิหยัง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ตัวนี้น่ะ
ศูนย์บริการกองทุนประกันสังคมแขวงผงสาลีสำนักงานตั้งอยู่บ้านจอม
บ่รู้คือกันได้เพราะว่าเขาเจ้า
อืม
ใช้แบบใด
เมืองเมือง
ทั่วไปครับ
แหน่เพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้อยู่นี่
ผงสาลีโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สองหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์และสองหนึ่งศูนย์
คนต่างถิ่นมาเป็นไผพี่ก็บ่รู้คือกันว่าอาหารหลักๆมันอิหยัง
สองห้าสามโทรสาร
แต่ว่าอันนี้ก็ซ้ำว่า
ศูนย์ แปดแปดสองหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ซ้ำว่า ของบ้านเมืองเขาแหละเนาะ
แม่น
มันก็
สอง
บ่ค่อยมีบ่อนอื่นนะบ่ค่อยเห็น
ดับเบิลยู
น่าจะ
เอ็น เอส เอส เอฟ ดอท จี โอ วี ดอท แอล เอ ประกันสังคมสะสมทุน
อืม
<laughs> เออเลยนะตอนนั้น
คืนความสุขชีวิตมั่นคง
มันจะแบบขนาด
อ่ะเปิดอ่ะ
ซูชิ
คล้ายๆซีอิ๊วอัน
อืม
ก็ซีอิ๊วซูชิ
อิหยังก็คือ
เขาเอิ้น
แหละ
ซีอิ๊วเอ่ย
แต่ว่าคันใส่อันน่ะอิหยัง
ใส่ถ้วยวะ
บ่ เราเปิดกินเลยแล้วนะ
เจนที่เป็นซีอิ๊วจีนเนี่ยอันนี้
เอาบ่วงไว้ล่ะ
เอาสองอันก็พอเลย
เพราะว่าสองอันห้าพันเนี่ยเจ้าจ่ายกันสิบพัน
โอ้สิบพันสี่อัน
แม่
โอ้โห
กินจนอิ่มอะ
กิน
กินซะ
เนาะ
สู้กินน้ำเบิดเด้อ
บ่แวะกับหอมเมื่อเด้อ
ก็ซ้ำว่าอาหารพื้นเมืองเขาแหละพี่น้องเพราะว่าทั้งอื่นก็บ่ค่อยเห็นนะนะ
เนาะคือบ่เคยเห็น
เดี๋ยวมาซิเบิ่งว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง
เอื้อย เอื้อยแล้วว่าอยู่หลวงพระบางก็บ่มีแล้ว
ขนมขนมเปี๊ยะบ่
อ่าบ่ค่อยมีได้หลวงพระบางก่อน
ฮะ
อืมหายากว่าซั่นซะ
นี่อยู่เป็นปีสองปีซอกกินก็บ่เห็น
ได้ยินเคยได้ยินแต่ข้าวแดงฟืน
อืม
เออแม่น
กับข้าวซอย แต่ว่าอันนี้นี่บ่เคยเห็น
เอาซิม NongLat บวง
ชิมผู้เดียวฮะ
ทางนี้เขาจะเอิ้นเข้าอันอิหยังก็เข้าบ้านแต่
แซ่บ
ข้าวบ้านแต๊ะ
แต่บ่ว่าทางพุ่นเขาจะแม่นเข้าคืนนี้
ในกล่องนี่คือสิบ่ได้ยินหยังเลยแหละ
แซ่บเลยล่ะ
ข้าวบ้านแต๊ะ
สิได้ยินแต่เสียงไม้อันโทรโข่งแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้โด
เจ้าอันเวลาที่เจียวน้ำอันนี้หั้นเข้าหั้นเนาะเข้าหั้นก็เจ้ามาแล้วก็มาแล้วก็ไปคั่วเออบ่แม่นมาแล้วก็แบบว่าให้มันอัน
สบายดีท่านผู้ฟังและเพื่อนมิตรรายการสาวหนุ่มเยาวชนที่ฮักแพงทุกๆท่าน
ไปโม่บ่แม่นคั่วไปโม่เป็นน้ำแล้วก็เอามาคั่วเป็นสุกแล้วมันด่างเลย
อันอันขาวๆอันนี้ข้าวบ่เอ่ย
ขอต้อนรับประธานเข้าสู่
แม่นเข้าหมด
โอ้
รายการเพื่อนสาวหนุ่มเยาวชนทางวิทยุ
ชิมเบิ่งก่อนเจ้า
เอาให้กล่องเบิ่ง
กระจายเสียงสู่ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปดเฮิรตซ์ส่วนผู้ใช้นี้รวมมีสองภาคคือภาคเช้าและภาคแลงภาคเช้าเลยกระจายเสียงแต่เวลา
แซ่บละ
ห้าโมงสามสิบ ห้า หกโมงภาคแลงเลยกระจายเสียงแต่เวลา
อิ่มข้าวเลยก็เป็น
สิบเจ็ดโมง
อิ่มข้าว
ถ้ามันเป็น
ถึงสิบเจ็ดโมง
กิน
ข้าวเนี่ย
สามสิบ
อืม
เป็นนุ่มๆละลายในปากเลย
จะมาพบกับประธานผู้ฟังในมื้อนี้ก็เป็น
อืม
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แบบบ่ต้องหยำ
สิบค่ำเดือนเก้าลาวตรงกับมื้อจันทร์วันที่
คนบ่มีแข้วก็กินได้แซ่บอยู่
แซ่บบ่
ยี่สิบหกสิงหาคม
แซ่บแบบ
แซ่บ
สองพันยี่สิบสี่
เราบ่เคยกินเนาะ
เจ้าท่านผู้ฟังมาพบกันในมื้อนี้ผู้ดำเนินรายการก็ได้นำเอาวงการการเตือนภัยของสาวหนุ่มในอาทิตย์
กินประมาณ กินประมาณผู้หนึ่งได้กินประมาณสองสามห่อนี่
อิ่มข้าวเลย
ที่ผ่านมา
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มข้าวเลยแพ้กินข้าวหรอก
พร้อมกับกฎระเบียบของคณะสาวหนุ่มประชาชน
กินยามเช้าเนาะคือสิครับ
แถวมาเข้าการก็แม่ว่าบ่กินแล้วหั่น
ปฏิบัติลาวสมัยที่แปด มานำเสนอให้กับประธานได้รับฟัง
กินข้าวแล้วมากินนี่คือ
แต่ก่อนจะมารับฟังเนื้อในดังกล่าวนั้น
เบิ่ง
ผู้ดำเนินรายการจะเปลี่ยนบรรยากาศ
วางก่อนวางก่อนสิจับ
เบิ่งเลยเอ้า
ให้บรรดาท่านมารับฟังผลงานเพลงของ
ว่าละอิ่มแล้ว
เอา
ทางรายการของพวกเรากันก่อนจากหนึ่งผลงานเพลงแล้วมาพบกับผู้ดำเนินรายการในช่วงระยะที่สองของทางรายการ
เอาสองห่อเอา
เป็นแนวใดนุ่มๆอันนั้นแบบคือเย็นดีเนาะ
อืม
อุ๊ย
มันก็เป็นแบบแหลวๆ
เยลลี่
อืมเป็นแหลวๆแบบเรายำ
อืมแล้วแล้ว
เราบ่ต้องยำนะมันละลายไปในปาก
แม่
คืออันนั้นเนาะอิหยัง
เออ
คือวน
เขาเอิ้นอยู่บ้านเรานะข้าวข้าวหมกเด็กน้อยในที่ว่าเขาหยำเอาหั้นนะ
เออ
อันนั้นยังบ่ซ้ำนี่
เอ้า
โอ้โหเด้อบ่เคยกินเด้อตอนนั้น
บ่เคยกินบ่บ่เคยได้กินซั้นนะ
เคยกินอยู่ตอนยังน้อย
เออก็ตอนยังน้อย
ตอนใหญ่มากบ่
ก็บอกตัวหนึ่ง
หั้นแหละ
ตอนยังน้อยมันบ่จื้อหรอกว่ากินแนวบ่กิน
หน่อย
คือข้าวปาดกับปานนั้นเด้อ
แซ่บหลาย
ข้าวปลามันจะอันนั้นกว่านี้มันจะแข็งกว่านี้
แล้วก็อิ่ม กินข้าวต้มมาสองห่อ
ผู้น้องมาเที่ยวบ่
โดยมาเรื่อยๆมื้อวานนี้ก็ไปอั่นเมืองยอดอูไปอันนั้นก็เว้าภาษาเขาบ่เป็นมีแต่จีเกือบบ่ได้กินข้าวเว้ย
เออ อุ๊ยนี่ต้องได้ฟังคักๆก่อนนะ
คนจีนหลายโพดเมืองยอดอู
อืมคนจีน
บ่เป็นอยู่
เพราะว่าใกล้กันเด้
อาหารการกินก็แบบบ้านเราก็ยังหายาก
แม่นจีนกับยอดอูนี่ใกล้กัน
ได้กินแต่ปิ้งจีนอยู่
ติดกัน ก็กินแต่เป็นกินเนาะ เอาไปเลยลองชิมอาหารเขาเจ้าเนาะ
แซ่บเนาะ
มันสิเป็นแนวใดนะ เพราะว่าอาหารอาหารจีนนี่รสจัดได้ คือแต่แดง
มันมันน่าสิบ่นัวติแต่มันสิเผ็ดกับมันเนาะอาหารจีนน่ะ
เผ็ดกับมัน
สิมัน
กินมัน
ไปบ่ได้ตลาดนี่
เยี่ยมได้
ไปบ่ตลาด
ๆนะ รอบเมืองแหล้ว
ฮะ
ไปตลาดนี่อิหยังก็มีหมด
คือรถเลาะ
หึ
ไปตลาดนี่มันมีหลายอย่าง
อืม
มันมีขนมผงสาลีแด่อิหยัง
เออเห็นบ่ขนมผงสาลีเราต้องไปลอง
ก็เอิ้นว่ามีขนมขนมคนจีนแด่อิหยังก็มีธรรมชาติตลาด
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยเราสิพาไปเลาะตลาดเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่พักแล้วเนาะเลาะหาตลาดบ่เห็นทุกคนแต่ก็เราก็
บ่ได้จังบ่ได้จังไปเลาะถามเขาอีกเทื่อ
จั่งเลาะมื้ออื่นเช้าซะเนาะ
บ่ละบางเทื่อตอนแลงๆกว่านี้
บ่ แต่ว่าเราสิ
ไปถามถามเขาเบิ่งก่อนว่ามันอยู่ทางใด
เออแต่ตอนนี้เราสิปิดคลิปก่อนทุกคนเพราะว่าเราก็ได้กินแล้วเดะขนมข้าวต้มที่เราบ่เคยเห็นเนาะ
ขนมขนมเปี๊ยะข้าวต้มอีกข้าวต้ม
อิหยังก็ปาเตเปียะอิหยังนี่ล่ะ <laughs> ข้าว
กับข้าวต้มก็สองสามอย่างเนาะ
เตเปียะ ข้าวเต๊ะ
มันก็
นี่ล่ะ
ขนมเปี๊ยะนี่ก็อาจจะเป็นพื้นเมืองของเขาเลยแหละเนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นบ่อนใดบ่อนอื่นนะ
อาหารพื้นเมืองของเขา แม่นแต่ก็บ่เคยได้ยินชื่อซี้นะแต่ว่าอั่นเอื้อยเลาว่าอยู่บ่อนอื่นก็บ่ค่อยมีขนาดหลวงพระบางก็ภาคเหนือแล้วยังว่าบ่ค่อยได้มีบ่นั่นน่ะมันเป็นสิวบ่
อืม
มันข้าวฟ่างที่เราตากแดด
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิได้ปิดคลิปอำลาพาจากแล้วพี่น้องไปติดตามเบิ่งอยู่ในช่องคำแสงช่องบ่าวสุกช่อง NongLat เด้อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อมื้อแลงนี่คือสินอนเจ็บนอนปวดเดะรถล้มรถเท้านี่มันก็บ่แม่นว่าเราแบบล้มบาดเดียวมันค่อยล้มแต่ว่ามันรถหั้นเต็งเรามันก็เลยว่าเรานี่เจ็บ <laughs> บ่แม่นรถเจ็บอีย้านเฮ้ย
หนังคำแสงออก
จะเอายามาทาไปทุกคนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนพ้อกันคลิปหน้า
ไปซื้อยาอีกแล้วนี่
อี พี หน้าบ๊ายบายไป